ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
เอาละค่ะในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะวันนี้เป็นวันสำคัญใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะที่เป็นวันสำคัญในวันนี้ก็คือวันที่5ธันวาคมนั่นเองค่ะเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่9นะคะแล้วก็ยังเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติอีกด้วยค่ะซึ่งประเทศไทยนะคะจัด วันพ่อแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่5ธันวาคมเมื่อปี 2523 ค่ะโดยคุณหญิงเนื้อทิพย์เสมรสุดนายกสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาเป็นผู้คิดริเริ่มขึ้นมานะคะกำหนดให้ตรงกับวันที่5ธันวาคมปีพุทธศักราช 2470 ค่ะซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหลังจากนั้นเป็นต้นมานะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกๆวันที่5ธันวาคมของทุกปีก็คือวันพ่อแห่งชาติค่ะเพื่อที่จะเทิดทูนพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9รวมถึงเป็นการให้ความสำคัญกับบทบาทของคุณพ่อด้วยนะคะที่มีต่อสถาบันของครอบครัวและสังคมไทยโดยคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีการกำหนดวันพ่อแห่งชาติให้เป็นวันหยุดราชการประจำปีในประเทศไทยด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ของวันพ่อนะคะในวันแม่เนี่ยเราก็มีสัญลักษณ์ก็คือดอกมะลิใช่ไหมคะวันพ่อก็มีสัญลักษณ์เป็นดอกไม้ประจำวันพ่อด้วยนั่นก็คือดอกพุทธรักษานะคะซึ่งดอกพุทธรักษาเนี่ยได้ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำวันพ่อแห่งชาติก็เนื่องมาจากว่าดอกพุทธรักษานั้นมีสีเหลืองค่ะซึ่งสีเหลืองก็ตรงกับสีวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่9นั่นก็คือวันจันทร์นะคะนอกจากนี้ค่ะชาวพุทธเนี่ยก็ยังมีความเชื่อด้วยว่าดอกพุทธรักษาก็คือดอกไม้มงคลซึ่งก็หมายถึงพระพุทธเจ้าปกป้องรักษาก็สอดคล้องกับชื่อของดอกไม้นะคะดอกพุทธรักษาค่ะซึ่งในปกติในทุกๆวันพ่อแห่งชาติที่หน่วยงานต่างๆรวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยก็จะนิยมประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนใช่ไหมคะมีการจัดพิธีทางศาสนาทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลหรือแม้กระทั่งการรวมตัวกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันนั่นเองค่ะส่วนกิจกรรมในครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะถือว่าเป็นโอกาสดีๆค่ะที่ลูกๆนะคะจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีนะคะความรักต่อผู้มีพระคุณอย่างเช่นนะคะนำพวงมาลัยไปกราบขอพรพ่อหรืออาจจะมีการเขียนเรียงความวันพ่อนะคะวาดรูปครอบครัวเป็นที่ระลึกมอบของขวัญแทนใจจากลูกๆนะคะหรือเป็นกิจกรรมที่ส่วนใหญ่จะนิยมทำกันก็คือพาคุณพ่อนะคะรวมทั้งคุณแม่เนี่ยค่ะไปเที่ยวกันด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันค่ะ